นูอาหารอีสานบ้านเฮาก็ได้ อย่างซอยจุ <laughs> ซอยเงียบๆที่คุณชนะบอกนี่นะ บอกเลยว่าต่อให้เป็นซอยเงียบๆซอยจุเบาๆนะคะ แต่ต้องบอกดังๆเลยว่าอร่อยล้ำจริงๆค่ะ ร้านนี้เขาไม่ธรรมดานะคะมีวิธีการเสิร์ฟแบบไหนรอดูกันค่ะ
ครับ
ไปที่ป่าหญ้าคาเฟ่แพะนี่ดูร้านเขาก่อนมีเอกลักษณ์
อุ๊ย เออไม่ธรรมดา
เพราะว่าไม่ใช่แค่มากินอาหารอร่อยคุณยังได้มาดูการเลี้ยงแพะด้วย
แอะ
น้องแพะนี่แหละค่ะอยู่ที่หมู่2บ้านทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะบรรยากาศแบบว่าชิลๆตามธรรมชาติริมทุ่งนารับลมสบายๆและยังมีคอกแพะให้เราได้มาดูความน่ารักของน้องแพะเหล่านี้ด้วย
ครับ
จ้ะ
ส่วนร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเปิดเป็นร้านลาบร้านอาหารอีสานทั่วไปแต่ความที่พิเศษก็คือมีเมนูเนื้อที่ไม่เหมือนใครและเป็นแห่งเดียวในยโสธร
โอ๊ยเนี่ย โอ้โฮ
เฮ้ย
นั่นคือชุดเมนูขันโตก
อืม
นี่
ขันโตก
หรือชุดซอยจุหน้าเขียงเวลาเขาเสิร์ฟมาเนี่ยเอามีดมาแล้วก็เอาเนื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็มีเขียงให้คือคุณมาซอยเองเลยจ้า
อืม
<laughs> ซอยเองเลย
ซอยเองจะซอยบางซอยหนาซอยแบบไหนแล้วแต่ชอบเลยนะ
เออเลิศนะ
โอ
คะ
้
ส่วนวัตถุดิบก็ตามที่เห็นเนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องในมีเพลี้ยมีดีวัวมีเนื้อวัวสดๆตับวัวสดๆเลยค่ะ
ไอ้ยะ
ค่ะ
คือทำเองเลย
พร้อมกับเครื่องปรุงหั่นให้ดีเอาเองตามใจชอบเลยนะคะน้ำจิ้มก็แล้วแต่คนประกอบ
อืม
เออ
เอาเองเลยจ้าปรุงเอาเอง
เออ
ที่ร้านยังมีเตาถ่านเตาแก๊สเอาไว้ให้บริการด้วย
ครับ
นะเรียกว่าตามใจฉันตามใจเธอเลยค่ะเจ้าของร้านป่าหญ้าคาเฟ่แพะคือคุณชาตรีศรี
อุ๊ย
เพราะว่าให้
ภัยนะคะบอกว่า
ครอบครัวหนึ่ง
เขาเองเนี่ยก็มีทุนเดิมอยู่แล้วในเรื่องของการทำมาค้าขายนี่แหละทาง
มีลูก ก็เข้ามา ต้อนย่าแพะ
อืม
ร้านเนี่ยทำเขียงเนื้ออยู่แล้วก็คือขายเนื้อเนาะ
แล้วก็มากินข้าวร่วมกันกับ ญาติพี่น้องหลายๆ
ครับ
ก็เลยต่อยอดมาเป็นร้านแบบนี้ดีกว่าเอาใจ
คน
อืม
คนชอบกินเนื้อนะคะ
ครับ
ยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมที่ร้านเขาเนี่ยนะยังมีเมนูพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คือ
เนื้อสไลด์ย่างเนยค่ะ
ว้าว
เป็นแบบแนวทันสมัยย่างเนยย่างเนย
อันนี้โอเค
โอ้
นะเผื่อใครชอบแบบ
เออ
โอ้
สุกๆหน่อยหอมเนยด้วย
อะ หั่นกันเองเลยอะ
โอ้โฮ โอ๊ยนึกว่าเยลลี่
เออ
มันดึงดึงเลยตับสดตับสด
อันนี้ตับใช่ไหม อา
ส่วนรายการเมนูเนื้อนี่นะคะเขาก็มีบริการเหมือนร้านทั่วไปเนาะ
ดูเนื้อลายเนื้อเขาสิ
อืม
ก็อาจใครอยากกินแบบเป็นจานเสิร์ฟมาเลยก็มีเหมือนกัน
ครับ
ส่วนเมนูชุดขันโตกนี่นะคะอยู่ที่ชุดละ499 บาท
อืม
ชุดเล็ก329 บาทนะคะ
เออ
ลูกค้าที่ชอบทานเนื้อสามารถสั่งจองมาก่อนได้นะเพราะบอกเลยว่าเขาขายดีจริงๆโทรไปก่อน 0885715465 นะคะโทรไปจองไว้ก่อนหรือว่าจะเข้าไปดูใน Facebook ร้านป่าหญ้าคาเฟ่แพะก็ได้ร้านเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม
โอ้โฮ ถึงขั้นต้องโทรจองเลยนะ
เออจริงเนี่ยอยากหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กไงหั่นเลย
แน่นอนสิคะคุณ
แล้วแต่
ตามใจ
เต็มที่
จ้า